ฟังกูฟังกูเกี้ยวเกี้ยวเดี๋ยวมึงดึงกลับมาตรงจานดาวเทียม
เออมันไม่ไป
มันจอดรถเหรอ
ไปเว้ยมึงเอามึงเกี่ยว
มันไม่ไปมันจอดรถปั๊มมัน
มันก็ไม่กันไม่งั้นมึงก็บัม
เฮ้ยหน้าคุกตรงนี้ตรงนี้ห่อได้ ตรงที่ไอ้เกียวตรงเกียวโดนห่อได้
ตรงร่องน้ำ
ผมโดนห่อได้
รอรอรอ
ก็ยังอยู่ในรถอยู่เลย
คุกใหญ่จอดอยู่บนถนนนะคะบนถนนหน้าคุกเลย
รถผมเหลือเจ็ดสิบเปอร์นะเหลือหกสิบเก้าเปอร์
พี่เกียวมาฝั่งนี้
เฮ้ยไอ้เฮียปิ้งปะวะที่ขึ้นเขากังหันนะไม่ใช่ใช่ปะ
ใช่ใช่
เอาแล้วหนีกูไหมอ่ะ
ไอ้สัตว์
ผมกันเอง
รถปิ้งมันปั๊มไม่ได้อะปั๊มนะ
พี่เกียวแยกออกไปซ่อมก่อนอะไรที่อยู่อยู่
มันมันเล่นตรงถนนใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ตรงถนน
มันเล็งพี่เกียวอยู่นะตอนนั้นรถพี่เกียวจะพัง
ไกลแล้วไม่ไกลแล้ว
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
จะถึงแล้วจะถึง
หลังคุกกันแล้วถึงหลังคุกกันแล้ว
เขียวมีปืนไหมพี่เกียว
ใช่ที่แปดเขียวพี่ปืน
เออพี่เกียวโดนอยู่เส้นกลางนะหน้าคุกเลยตรงป้ายอ่ะ
ผมรอดอีกสักพักอ่ะรอดอีก
จะถึงแล้ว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 
ตัดเลยตัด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 เข้าถนนใหญ่ ตัดเข้าถนนใหญ่
คัดคัดคัดเข้าเข้าถนนใหญ่ดิอันนี้กูมาแล้วเดี๋ยว
ถนนใหญ่เลย
เกี่ยวไปหลังนะเอ้ยมาหน่อยกูเหลียแดง
มาดิมาดิเอาเดียวกัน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 
เอาดิเอาสี่แปดเขียวได้
เฮ้ยมึงยิงล้อสี่แปดเขียวให้หมดดิเฮ้ยปืนมึงยิงล้อสี่แปดเขียวก่อนดิ
ไม่ไม่ไม่มึงฟังข้อมูลดิฟังข้อมูลฟังข้อมูล
เออสี่แปดเขียวปืนมัน
อย่าลงมาเงียบปากเลยเงียบปากให้หมดเอาสี่แปดเขียวฟังกู
แปดเขียวหลังแตกนะ
ยิงยิงตกรถดิยิงตกรถดิ ยิงตกรถดิเขียว
อาจจะมายิง
มันมันมันจับแฟงบน
ไอเด่นเด่นเอาขวามือมึงเด่น
ไม่เดี๋ยวผมเอาไปซ่อมก่อนรถเหลือเปอร์
เล่นเอาหน่อยเด่นเด่นเด่นที่แปดเขียวพูดแล้วกลางหมดเลย
เฮ้ยพัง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 ยิงให้มันตกยิงให้มันตกไฟตรงนี้ไฟตรงสีแปดเขียวมาสีแปดเขียวดิบุคติบุคติบุคติ บุคติบุคติบุคติยิงยิงยิงเยอะๆปืนน้องลงน้องลงน้องลงยิงอีกยิงอีกเฮ้ยยิงเยอะๆปืนยิงเยอะๆปืนยิงเยอะๆเพื่อนลงแล้ว เพื่อนลงแล้ว
เล่นตรงบัวตีไอ้เหี้ยดัน
บุคติบุคติดันเข้าไปดันเข้าไปดันเข้าไป เข้าเลย เข้าไปเลยเข้าไปเลย เข้าไปเลย
อย่านัว
อยู่ขวา
ขวาขวา
ขวาขวาขวากลางถนนกลางถนนใครอยู่ซ้ายกลับมา
เพื่อนตายชุบเพื่อนตายชุบ
เฮ้ยเล่นมีดปิดตัวชุบ
ชุบเพื่อน
ชุบหน่อยชุบหน่อยเรา
มาดับมาดับ
ตรงหลังไฟมันตรงหลังไฟมัน
ยับยับยับไปเลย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงฟังกูฟังกูเปลี่ยนมีดน้องน้องเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเยอะๆไม้ไม่ต้องเล่นเยอะแล้วเปลี่ยนมีด คอยเก็บตัวชุบคอยเก็บตัวชุบฟังกูคอยเก็บตัวชุบ เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดฟังกูเปลี่ยนมีด
เล่นมีดให้หมดเล่นมีดให้หมดอย่าเล่นไม้
เฮ้ยเฮียกูอีโมไม่ได้
กันกันหนูหน่อยพี่เลิฟพี่เลิฟหนูชุบไปแล้วพี่
ไอ้เหี้ยมึงเข้าไปตรงกลาง
ปิดตัวชุบมีดช้าชุบเพื่อนให้หมด
หน่อยกลับมาชุบข้างหลังหน่อยกลับมาชุบ
เฮ้ยไล่ปืนไล่ปืนไล่ปืนปืนข้างบนรถไล่ปืนดิปืนข้างบนรถไล่ปืนดิ
ปืนข้างไหนปืนข้างไหนเห็นไหม
ต้องหาต้องหา
ได้เดี๋ยวดูให้พี่
สวยน้องเฮ้ยมึงฟังกูปืนบนรถไล่เลยไล่เลยไล่เลยจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว เฮ้ยชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนไปชุบเพื่อน
มันหนีออกมามันหนีออกมา
หนูหน่อย
เฮ้ยกันกันเพื่อนด้วยกันเพื่อนด้วยเพื่อนชุบกันเพื่อนด้วย
ชุบต่อชุบต่อ UK อยู่ชุบ
ชุบชุบไอ้เหี้ย ชุบดิ
ชุบยิงให้ชุบ
ผมกีกันผมกันผม
ชุบอยู่ตรง
ไหวไหวไหวชุบนี้ตัวนี้
ไอ้ปืนปืนเจอปืนแล้วรถไฟสีขาว
ชุบเพื่อนชุบชุบปินชุบปินชุบปิน ถีบให้พี่ถีบให้พี่ again again ถีบ again ถีบคิวคิว
ถีบไม่ออกอะถีบไม่ออกถีบแล้วไม่ออก
เอาตัวคันนึงนะมีปืนสองกระบอกผมไล่ตามมันอยู่
ไอพี่ปืนพี่ชั้นขาวพี่ชั้นขาวแดง
ไตไตไตเฮ้ย
ชั้นขาวแดง
ขาวตัวชุบหน่อยดูตัวชุบหน่อยขาตัวชุบหน่อยสวยน้องสวย
ยัดยัดมีดยัด
มันไม่ไหว
มีดยัดมีดยัดมีดแทงมีดแทงอย่างเดียวมีดแทงอย่างเดียวมีด
โฟกัสตัวชุบ
รู้ไม่ไหลน้อง
มีดแทงไปมีดแทงไปจิ้ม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 ไปน้อง ใจเย็นฟังกูฟังกูมีสติใจเย็นเงียบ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 ไม่ต้องพูดแล้ว ไม่ต้องพูดแล้วไม่ต้องพูดแล้ว
เพื่อนเพื่อนให้หมดไม่ต้องเยอะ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 
เข้าวอเข้าวอ UK เข้าฟังฟังฟังนะฟังนะฟังนะเข้ารถเข้ารถเข้ารถ
ไปเอารถซ่อมรถให้หมดซ่อมรถให้หมดไป
มีปืนอยู่หน้าโฮมโปร
ไม่ต้องไม่ต้องปล่อยปล่อยปล่อย
ได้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 ลุง
ปล่อยมันไปปล่อยมันไปปล่อยมันปล่อยมันซ่อมรถ
ซ่อมรถซ่อมรถ
ใครมีถุงห่อใครมีถุงห่อเผื่อบ้างวะขอหน่อยดิ ขอถุงห่อเพิ่มหน่อย
มามาที่ผมพี่อยู่ไหนคุณบ๊อบบี้
อยู่ตรงกลางตรงกลางไฟเลยกลางไฟเลยเจาะศพไปนะห้ามปล้นนะไม่ปล้นนะไม่ปล้นนะ
มามาอยู่ไหนอยู่ไหน
ตำรวจมา standby นะตำรวจมารอนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีตัวมีปืน
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวยืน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 จองศพเลย
เงียบเว้ยเงียบเงียบเงียบ
ผมว่างหนึ่งตรงผมว่างหนึ่งนะ เดชอยู่ปะ
จองศพจองศพไว้จองศพไว้เร็ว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 พร้อมนะพร้อม
โดนชนตาย
ใครโดนชุบดิชุบดิชุบดิ
ชุบเพื่อนก่อน
ชุบดิชุบดิ
เพื่อนก่อน
บ๊อบห่อห่อคนไหนเนี่ย
เอ่อฮูดคุมหัวคุมหัว
กูหายไปไหนเนี่ย
ผมหมวกเหลืองนะผมหมวกเหลืองนะ
เออผมไม่ได้
ออกไม่ได้
ตรงไหนวะมองไม่เห็น
ลุงลุงตรงผมเลยตรงผมเลยรถลุง
พี่พี่อยู่ทางขวาเห็นไหม
ผมอ่ะ
เฮ้ยตำรวจมันมาจ่อเพราะว่ามันมีเคสเว้ย
ใช่
ตีด้วย
จะรีบต้องรีบออกนะ
อาสามห้าอุ้มเคสมาด้วย
ว่าห่อเลยห่อเลยห่อเลย
ห่อเลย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  มึงยิงยิง
มีปืนไม่ต้อง
ยิงตอรอยิงตอรอไป
ยิงเลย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 
ออกเลยมุฟเลยมุฟ
มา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 
ยิงตลอดแล้วยิงตลอดแล้วออกออกออกยิงตลอดแล้ว
เด่นผู้เด่นผู้เด่นพี่ส้มพี่ส้มอยู่นี่พี่ส้ม
พี่รถพี่แต่พี่
เบิ้ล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 เห็นไหมเนี่ย
เฮ้ยยิงตำรวจให้หน่อยยิงตำรวจให้หน่อย กูแตกสองนะ
เดี๋ยวกูไล่ยิงให้
เราอยู่ใครใครโดนไล่เมื่อกี้ใส่สองอาใช่ไหม
ไปไปปั๊มตำรวจให้แล้วปั๊มตำรวจให้แล้ว
เฮ้ยมึงยิงคัดเสร็จใครใครไม่ได้ใครไม่ได้ใครไม่ได้อุ้มมึงทำคุ้มใหญ่ดิ
ตำรวจอะไรนะ
อยู่ทางขึ้นกังหัน
จะเล่นตรงไหนบอก
ตำรวจไล่อยู่
เราตำรวจยางแตกแล้วอ่ะไม่ตำรวจแล้วอ่ะ
แต่สองพันอ่ะตำรวจยังแต่
โอเคท่านเหมือนจะรอดแล้วนะกับพี่ค่ะ
จะรอดแล้วป่ะ
รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
ตำรวจแตกหมด
ขอบคุณค่ะ พี่ได้อุ้มมาป่ะน่ะ
ไม่ไม่มีพี่ไม่มีศพไม่พอ
ใครมาใครตรงไหนตรงไหนตรงไว้พูด
หน้าคุกไฮเวย์
มึงมึงใครไม่ได้อุ้มปะมีใครไม่ได้อุ้มไหม
หนูแบบไม่ได้แทงแทงชุบอย่างเดียว
ดีแล้วดีแล้ว
เอาเพื่อนเล่นมุกพร้อมเลย
มา
ยิงให้เราไอ้ตัวยิงให้เรา
โดนยิงไม่พักเลย
หมดปะตรงนั้นอ่ะ
หมดไม่หมดไม่หมด
ไม่หมดสองนะ
เฮ้ยกูกูกูว่างกูว่างหนึ่งนะ มือกูว่างหนึ่งนะเว้ย
ข้างหลังตำรวจแตกหมด
มือกูว่างหนึ่งศพนะ
โทษโทษโทษ
หลุดแล้วป่ะตอนนี้
ว่างหนึ่งรถประมูลว่างหนึ่ง
เบลเกียวมีตำรวจสามพัน
ไว้ตัดเขาดีกว่าอย่าอย่า
โดนตลอไล่
ตำรวจชอบดัก
ทั้งหมดเออตอนห้าสิบห้านะ
ปืนมันยังรอดไปสองกระบอกนะ
เออมันมี vision อ่ะเออมันมี vision กับไอ้
ไอ
ไม่มีคนมา
ใครที่ไม่ได้อุ้มศพอ่ะไปไปไป land เลยก็ได้นะกูว่าเล่น land ได้อยู่เล่น land ง่าย